ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง ให้ต่อเนื่องกันสักคืบสักห้านาทีสิบนาที พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้จักลักษณะของการเจริญสติ แล้วก็รู้จักวิเคราะห์ใจของตัวเราเองรู้จักพิจารณา เพียงแค่การสร้างความรู้ตัวให้ได้เสียก่อน ต่อไปข้างหน้าก็ได้รู้จักควบคุมใจรู้จักพิจารณาใจรู้จักแก้ไขใจอบรมใจ ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงกับความคิดกับอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน ถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเราก็จะเห็นเห็นแล้วก็ทำความเข้าใจเราก็จะมองเห็นความเป็นจริงของชีวิต ว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไรจะไปอย่างไรจะมาอย่างไรจะสร้างบุญสร้างกุศลอย่างไร ถึงจะเป็นอานิสงส์ใหญ่ในวันข้างหน้าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ มันก็ต้องได้สร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างบารมีสร้างเข้าพกเข้าห่อ จนกว่า จิตใจของเราถึงฝั่งคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ถึงดับความเกิดได้เราก็ต้องสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์เพราะว่ากายของเราเกี่ยวเนื่องด้วยสมมุติยังอาศัยสมมุติอยู่ พยายามฝักใฝ่ในการทำบุญฝักใฝ่ในการสร้างบารมี ความขยันหมั่นเพียรของเรา มีมากมีอยู่ในระดับไหนความเสียสละการละกิเลสของเรา กิเลสตัวไหนที่เกิดกับใจของเราบ้างเราก็จะได้รีบแก้ไข ทั้งพระทั้งชีทั้งโยมก็พากันขยันหมั่นเพียรอย่าพากันเกียจคร้าน พยายาม อย่าไป ปล่อยปละละเลยอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาตั้งแต่ระดับพื้นฐานตั้งแต่สมมุติเรามีความขยันหมั่นเพียรเราทำหน้าที่ได้ดีหรือไม่ แต่ละวันตื่นขึ้นมาจะลุกจะก้าวจะเดิน ลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร ถ้าเราเข้าใจจะมีไม่มาก มีน้อยๆเราละกิเลสออกให้มันหมดก็เหลือตั้งแต่รูปรูปกับนามใจกับกาย แล้วก็บริหารทวารทั้งหกของตัวเรา บริหารจิตใจของเรา บริหารสมมุติของเราจนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่พี่สู่น้อง อยากจะมีอยากจะร่ำอยากจะรวยก็ขยันหมั่นเพียรแสวงหา รู้จักหน้าที่ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วเลยก็ต้องพยายามกันยิ่งพระบวชใหม่ เน้นบทใหม่ชีบทใหม่ก็พยายามสร้างสะสมไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็จะเต็มถ้าถึงจุดหมายปลายทางเราก็จะรู้เองเหมือนกับเรารับประทานข้าวปลาอาหารรับประทานไปเรื่อยๆถึงเวลาอิ่มก็รู้ว่าอิ่ม ก็ต้องพยายามกันวันนี้ก็ฟ้าแจ่ม ญาติโยมท่านใดมีโอกาสวันนี้ก็จะได้มีการเท พระพุทธรูปใหญ่ องค์หลวงปู่ใหญ่ที่บ้านหนองกลอยเทวันเว้นวันเทวันเว้นวันวันนี้ก็คงจะเกือบทั้งวันเพราะว่าจะเทปูนประมาณ สิบสาม สิบสี่ คิว มีโอกาสใครอยากจะไปร่วมไปช่วยก็ไปนะ ไปร่วมกันช่วยกันสร้างแหล่งบุญใหญ่เอาไว้ อีกสักจุดหนึ่งเป็นอานิสงส์ใหญ่ฝากเอาไว้ ตอนนี้ก็ว่าจะให้เสร็จ ก่อนเข้าพรรษาจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุ ให้เป็นสิริมงคลของเหล่ามนุษย์ของเหล่าเทวดาทั้งหลาย ส่วนวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็จะได้ทำพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่องค์หลวงปู่ใหญ่ปักธงชัย ที่พวกเราได้ไปช่วยกันไปร่วมกันตั้งแต่ออกพรรษาจนสำเร็จลุล่วงลงไปเป็นกองบุญอันใหญ่อีกจุดหนึ่ง ส่วนที่วัดของเราก็ช่วยกันช่วยกันทำศาลาวิหาร ปางนักปกจะได้ลมได้เงาลูกเณรของเราก็ช่วยกันขนอิฐแดงให้หลวงพ่อหน่อยนะอิฐแดงที่หน้าพระประธานไอ้ปางเลไลทางเข้าเลยอยู่กองไม่มากเอาไปไว้ที่ ปางนักปกจะได้เอาไปให้ใช้ให้เกิดประโยชน์จะได้ได้ไม่ได้เสียทิ้งพยายามขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบมีความเสียสละสิ่งไหนไม่ดีเราก็พยายามทำให้ดีสิ่งไหนไม่มีเราก็พยายามสร้างขึ้นมา เพื่อประโยชน์ในระดับของสมมุติใครไปใครมาก็มีความสุข เราก็อิงอาศัยสมมุติอยู่เรามาอยู่ร่วมกันก็ให้มีความรักความสมัครสมานสามัคคีความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบ ในเมื่อสึกออกไปแล้วความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบจะติดตามตัวเราไปจากน้อยๆไปหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จะเห็นอานิสงส์ของการฝึก ของความเสียสละ ของการกระทำ ในวันข้างหน้าเราทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็จะออกมาดีอะไรผิดพลาดก็รีบแก้ไขเสีย ทำไม่ดีก็รีบแก้ไขใหม่ ถึงเวลาเราก็จะเต็มเปี่ยม สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักพักนะ อ่ะปากันไหวพระพร้อมๆกันคอยไปสั่งสารต่อทำความเข้าใจนะ